ในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรที่จะมีขึ้นระหว่างวันที่ 17 ถึง 18 กุมภาพันธ์นี้นะคะ ฝ่ายค้านจะใช้โอกาสนี้นะคะในการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลตามมาตรา 152 โดยไม่มีการลงมติค่ะ ดูเหมือนว่าวาระการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลครั้งนี้นะคะจะค่อนข้างได้รับความสนใจเป็นอย่างมากค่ะ นอกจากฝ่ายค้านเนี่ยจะใช้เป็นเวทีในการซักฟอกรัฐบาล ตรวจสอบการทำงานของฝ่ายบริหารแล้วนะคะ เวทีนี้ค่ะยังถูกจับจ้องค่ะว่าอาจจะเป็นการเปิดโอกาสให้ 18 สส จากพรรคเศรษฐกิจไทยที่นำโดยร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าได้แสดงท่าทีได้ประกาศจุดยืนที่มีต่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีที่ชัดเจนมากขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะหลายคนยังจับตาบทบาทของสสพรรคภูมิใจไทยค่ะว่าจะออกมาในทิศทางใดจะสนับสนุนรัฐบาลหรือจะมีสสของพรรคเนี่ยลุกขึ้นนะคะขออภิปรายโจมตีการบริหารงานของรัฐบาลเสียเองถึงแม้จะเป็นพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันเองก็ตามนะคะวันนี้ค่ะคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยค่ะให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะเมื่อผู้สื่อข่าวถามว่านะคะการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้นะคะพรรคภูมิใจไทยเนี่ยจะช่วยเหลือรัฐบาลอย่างไร คุณอนุทินให้สัมภาษณ์อย่างนี้ค่ะบอกว่าเราเป็นพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันต้องสนับสนุนนายกเต็มประตูอยู่แล้วนายกยังไม่เคยทำอะไรที่ผิดกฎหมายผิดไปจากนโยบายที่ได้แถลงทุกอย่างเป็นไปตามทำนองคลองธรรมสิ่งที่ท่านทำทุกอย่างถ้าเป็นประโยชน์กับประเทศโดยความเป็นรัฐบาลด้วยกันเราก็ต้องสนับสนุนต้องช่วยกันขณะเดียวกันนะคะมีรายงานข่าวมาก่อนหน้านี้ค่ะว่าสสของพรรคเศรษฐกิจไทยนะคะที่นำโดยร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยก็อาจจะไปเข้าชื่อนะคะกับพรรคฝ่ายค้านเพื่อขอร่วมซักฟอกรัฐบาลในครั้งนี้ด้วยค่ะแม้ว่าคุณบุญสิงห์วรินทร์รักษ์นะคะสสระบบบัญชีรายชื่อของพรรคเศรษฐกิจไทยเนี่ยออกมาให้ความเห็นนะคะบอกว่าจะเป็นการเก็บข้อมูลเท่านั้นก็ตามนะคะสำหรับการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะคะตามมาตรา 152 แม้ว่าจะไม่มีการโหวตลงมติไว้วางใจเหมือนที่ผ่านมาก็ตามนะคะแต่น่าสนใจค่ะเพราะว่าฝ่ายค้านเนี่ยสามารถอภิปรายครม.ได้ทั้งคณะนะคะคล้ายกับเป็นการตั้งกระทู้ถามหมู่ค่ะถ้าเรื่องเนี่ยไปเกี่ยวข้องกับรัฐมนตรีคนไหนกระทรวงไหนก็สามารถลุกขึ้นชี้แจงได้แต่ปัญหาค่ะก็อาจจะตกมาที่ฝ่ายรัฐบาลค่ะเนื่องจากฝ่ายรัฐบาลเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเก็งข้อสอบได้นะคะเพราะว่ารัฐมนตรีเนี่ยก็ไม่มีชื่อว่าใครเนี่ยจะถูกอภิปราย นอกจากนี้นะคะฝ่ายค้านเองเนี่ยก็ยังสามารถใช้ช่วงโอกาสนี้นะคะเสนอขอนับองค์ประชุมในระหว่างการประชุมได้ตลอดเวลาค่ะแน่นอนค่ะว่าถ้าเกิดปัญหาสภาล่มองค์ประชุมไม่ครบเงื่อนไขเหล่านี้นะคะก็จะถูกนำมาใช้กดดันพลเอกประยุทธ์ในการประชุมตลอด2วันจากนี้เป็นต้นไปนะคะดังนั้นนะคะเหลือเวลาอีกเพียงไม่กี่วันค่ะที่ทั้งฝ่ายค้านและก็ฝ่ายรัฐบาลนะคะจะต้องเตรียมตัวรับมือกับการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลที่จะมีขึ้นในวันที่ 17 และ 18 กุมภาพันธ์นี้นะคะแม้จะไม่มีการโหวตลงมตินะคะแต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะสำหรับรัฐบาลที่กำลังอยู่ในช่วงขาลงเช่นนี้ค่ะ